อ๋อครึ้มแล้วใช่ไหมคะ <laughs> โอเค มาดูภาพตลาดกันเลยดีกว่า
ใช่
ตลาดก็สดใสสดใสคึกคืนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ใช่ก็ตั้งแต่เช้าครับผมตอนนี้ก็ยังเทรดอยู่ในช่วงราวๆเดิมครับไม่ได้หนีไปไหนไกล
ฮะ ค่ะเออ
ครับ ก็มาดูตัว Set 50 นะครับ
ได้เลยค่ะ โอ้ SET 50 เดี๋ยวนะ
SET 50 ก็ทรงๆตัว
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้หลังจากเมื่อเช้าที่ขึ้นไปทำ high
อืม
ด้านบนไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นไปทำ high อยู่ที่บริเวณ
อืม
1037 แถวๆนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับตัว sideway ออกมา ด้านข้างนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ low อยู่ที่ประมาณ 1031 นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
แนวรับที่เฝ้าระวังไว้นะครับ ว่าถ้าสมมติมีการพักตัวตรงนี้นะครับ ก็
ค่ะ
ไม่ควรหลุดบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลุ้นขึ้นไป ชนไฮเดิมที่ 1037 ที่ทำไว้เมื่อเช้านะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
แนวถัดไปก็ 1042 นะครับ แนวนี้เป็นแนวสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จังหวะภาพอันนี้ก็อาจจะไซด์เวย์เพื่อรอสถานการณ์
อืม
แต่ละอย่างคลี่คลายด้วยนะครับ ทั้งรัสเซียยูเครนในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่ยังมีความกดดันเข้ามาต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติมีความคลี่คลายมากกว่านี้และความชัดเจนในเรื่องของ วิกฤตตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มต่อได้นะครับ รวมถึงสถานการณ์ดอกเบี้ยอัตราเงินเฟ้ออะไรทั่วโลกนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีผลต่อตลาดเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แนวแรกนะครับ 1031 ตรงนี้ถ้าจะปรับตัวขึ้นต่อเลยก็ไม่ควรจะหลุดนะครับ ไม่อย่างนั้นก็อยู่ที่บริเวณแนวที่เมื่อเช้านะครับ 1028 ตรงนี้นะครับ ที่ให้
ค่ะ
ก็เป็นคีย์สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ในการปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะทำแผนการเทรด Set 50 ผ่าน DW กันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
แผนการเทรด
ใช่ก็อย่างเมื่อเช้านะครับก็ที่ให้ไว้ call ตัว
ค่ะ
put ตัวนะครับเป็นซีรีส์ A ทั้งคู่นะครับส่วนซีรีส์ call เนี่ยจะหมดอายุเดือน3นะครับก็จะเป็น
อ๋อ
S5024C2203A นะครับ ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
sens อยู่ที่ประมาณ 1.4 นะครับแล้วก็
อืม
gearing อยู่ที่ประมาณ 23.5 ครับตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะให้ sens ที่สูงนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่านักลงทุนเนี่ยสนใจตัวนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับซึ่ง
อืม
sens ที่สูงเนี่ยจะทำให้ความคล่องตัวในการเข้าออก DW เนี่ยก็จะค่อนข้างสูงไปด้วยเช่นกันครับ
อืมค่ะ
ก็แนวรับนะครับที่ 1028 ก็อยู่ที่บริเวณประมาณ 55 สตางค์นะครับ ถ้าวางแผนถึงพรุ่งนี้ก็
อืม
54 สตางค์นะครับ แล้วก็แนวรับข้างล่างนะครับ
อ่าค่ะ
อยู่ที่ ประมาณ 1025 อีกแนวหนึ่งที่เป็นแนวอาจจะลงมาย่อถึงนะครับก็คือ
หนึ่งศูนย์สอง โอ้โห
ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวนะครับ
ค่ะ อืมอืม
พรุ่งนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ควรจะจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ สถานการณ์ของทั้งตลาดโลกแล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่ในประเทศที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแผนในการ ไม่หลุดแนวรับนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเข้าคอเพื่อทำกำไรได้นะครับ
อืม
แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะครับ ก็ฝั่งพุทธนะครับ วันนี้
อืม
พอปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ แนวต้านแรกก็ไฮของวันนี้นะครับ
ค่ะ
1037 ตรงนี้
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้อยู่ที่ประมาณ 59 สตางค์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็
ค่ะ
1042 นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ 55 สตางค์นะครับ เป็นจุดเข้านะครับ
อืม ค่ะ
แนวต้านนะครับ ก็ขายทำกำไรก็ตามแนวสมมติผ่านแนวต้าน 1037 ขึ้นไปได้ แล้วไปทดสอบ
ค่ะ
42 ลงมาแล้วไม่ผ่านนะครับ จากแนวต้านที่ 1037 ก็จะกลายเป็นแนวรับ อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็สามารถทำกำไรได้
อืม
ขาลงนะครับ ตรงนี้ หรือว่าถ้าสมมติตรงนี้ขึ้นไป 1037 แล้วไม่ผ่านนะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าพุทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ตรงนี้เพื่อที่จะทำกำไรอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ ค่ะ
1031 ที่ให้ไว้นะครับ
อืม
ก็จะเป็นแผนในการเทรดในกรอบเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่ผ่านแนวต้านก็มองฝั่งพุทนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติไม่หลุดแนวรับตรงนี้ก็มองฝั่งคอเช่นเดียวกันครับ บางครั้งเทรดได้ทั้งขาขึ้นขาลง
ค่ะ อืมได้สอง
ใช
ในรอบวันได้เลย
สอง่ฝั่งโอ้ดีอ่ะ
ใช่ครับ ใช่
<laughs> ได้กำไรสองฝั่งเลยนะนะ
ก็ ใช่ก็เดี๋ยวเน้นตัวอีกทีนะครับก็เป็น S5024P2206A นะครับตัวเนี้ยฝั่งพุทธวันนี้เราแนะนำซีรีส์
ค่ะ ค่ะ
A มาครับหมดอายุเดือน 6ครับ
อืม ค่ะ
ตัวนี้เพิ่งออกมาให้เทรดวันนี้วันแรกเลยครับแล้วก็ sensitivity อยู่ที่ประมาณ
วันนี้วันแรก
0.8 นะครับ
อืม
sensitivity อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
0.8 effective gearing อยู่ที่ประมาณ 13 นะครับตัวนี้
ค่ะ โอเค อ่ะทีนี้ได้แผนเทรดทีเฟกไปแล้วนะคะไปดูแผนเทรดหุ้นบ้างดีกว่านี่กำลังนั่งยิ้มอยู่เลยนะเนี่ยที่เห็นเงียบๆไป
ครับ โฮมโปรนะครับ
เมื่อเช้า
ก็
ก็
โฮมโปร
ตัวแรก ใช
เมื่อ่เช้าที่ให้ไว้ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 14.95 บาท
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ยืนขึ้นมาถึง 15.2 ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าใกล้ถึงเป้าแล้วนะครับที่ 14 ตรงนี้
อืม
ค่ะ
ก็เอาจริงๆสามารถ run trend ลุ้นพรุ่งนี้ต่อได้อีกวันนะครับ ที่จะขึ้นไป
ห่อ ห่อได้นะ
15 ใช่เดี๋ยว
ก็ได้ครับใครที่มีของอยู่แล้ว
ดูว่าห่อได้ขนาดไหนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของตรงนี้ก็มองเป็นภาพขาบวกก่อนนะครับ ตรงนี้พรุ่งนี้อาจจะขึ้นไปชนแนวต้านได้เลยนะครับ
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าถือลุ้น run trend ได้นะครับ ถ้าใครถือมาตั้งแต่ 14.9 หรือ 15 บาทตรงนี้นะครับก็สามารถถือต่อได้นะครับ
อืม
เพราะว่าวันนี้ไม่น่าจะหลุดลงมาที่ 15 บาทแล้ว เพราะว่ายังยืนต่อได้
ค่ะ
แล้วก็volume วันนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ
เยอะ
ที่เข้าแล้วก็เน้นเคาะขวากันส่วนใหญ่เลย <laughs> วันนี้
ใช่
ก็ดู
ค่ะ
ครับ
โอ้โห ไปดูซิได้กี่ช่องเนี่ย
ก็วางแผน ได้เลยครับเดี๋ยว
อยากดูตารางแล้วอ่ะโหพี่ๆได้ตามกันไหมคะ <laughs> เสียงตื่นเต้นมากเลยนะ
ตัวนี้ก็
ตัว
HPR 24นะครับ C 2 2
ค่ะ
อืม
7A ครับ Sensitivity ก็อยู่ที่ประมาณ 1.3 นะครับ
อืม
Effective Gearing อยู่ที่ประมาณ 6.8 นะครับตรงนี้
ค่ะ
อืม
ก็เมื่อเช้าที่คุยกันนะครับ อยู่ที่ 24-25 สตางค์นะครับ
ใช่
อ๋อ เดือนผิด
เดี๋ยวนะ
อยู่ที่ 25 สตางค์ถึง 20 สตางค์ตรงนี้
อืม
และปัจจุบันอยู่ที่
ค่ะ
28 นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีในการที่มีเซนส์มากกว่า 1 นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
มีช่องกระโดดให้เบิ้ลให้เลยตรงนี้นะครับ ก็
อืม
ทำกำไรได้ 2 ช่องง่ายๆ โดยที่แค่ หุ้นแม่ขึ้นแค่ช่องเดียวนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป้าวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้เลยนะครับ 15.4 ก็เป็นแนวต้านตรงนี้ก็อยู่ที่
ค่ะพรุ่งนี้จะ
31 สตางค์นะครับ
อืม
อัพไซด์ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถือรันเทนพรุ่งนี้ได้
ค่ะ
สบายๆนะครับตรงนี้
นะ
ไม่แย่เลยถ้าเข้าตั้งแต่ 25 ถึง 26 สตางค์แถวๆนี้
20 <laughs>
ใช่
ค่ะโอ้
ก็ 5-6 ช่องเลยตรงนี้นะ
เนาะอ่ะลุ้นต่อลุ้นต่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ <laughs> Home Pro นะจ๊ะอันนี้ก็คือนี่เลยพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะตัวขอ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
HMPR ใช่ไหม24 2 ฮะ
244 ใช่ครับ 2207A ครับ
2207A โอเคตัวมันเล็กมองไม่เห็นโอเค
อ๋อ
อ่ะได้ค่ะต่อไปค่ะอีกหนึ่งตัวตัวนี้ก็มาเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อเช้าอ่ะ
ที่ให้ไว้เมื่อเช้าก็จะเป็นตัว
ใช่
InTouch ครับ
อินทัช
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ขึ้นไปทำไฮของวันนี้อยู่ที่ 78.75 นะครับ
อืม
แล้วก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกครับ มันไม่หลุดตัว
อืม
แนวรับตรงนี้นะครับ จาก
ค่ะ
ที่เคยเป็นแนวต้านก็กลายเป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับ 70 ตรงนี้
ใช่
ก็ถือว่าเป็นใครยังไม่มีของก็หาจังหวะเข้าต่อได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างสวยงามเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
อันนี้ส่งก็อาจจะมาจาก มูลค่าตลาดของบริษัทที่
อืม
น่าจะเพิ่มขึ้นจากตัวบริษัทลูกนะครับ Advance ที่ปรับตัวขึ้นร้อนแรงมาเยอะพอสมควรแล้ว
ค่ะ อืม
ตัว InTouch ก็ปรับตัวขึ้นมาแต่ว่าอาจจะไม่ร้อนแรงเท่าตัว
ค่ะ
Advance นะครับ ตรงนี้
ค่ะ
ก็ลุ้นไปต่อได้ที่ประมาณ 80 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านแรกนะครับ แล้วก็แนวรับก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าพรุ่งนี้เปิดมาแล้วก็ย่ออยู่แถวๆ78 บาทก็เป็นจังหวะเข้าได้อีกครั้งครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีของหรือว่า
ค่ะ
ไม่มีของใช่ครับ
ยังที่ เข้า
โอเค
ใช่
ได้ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่อ่ะใครยังไม่มีของนะจ๊ะ
ได้ครับ ตรงนี้
เออต่อไปล่ะคะไปดูตัวตารางกันบ้างดีกว่า
นั้น ได้เลยครับตัว
อืม
InTouch นะครับ
ค่ะ
INTU 24 C 2206A ครับตรงนี้
อืม
ตัวเซนก็อยู่ที่ 1.1 ครับ แล้วก็
ค่ะ
Gearing อยู่ที่ 7 เท่าเลยนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ 78 บาทครับ แนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 48 สตางค์พรุ่งนี้ 47 สตางค์นะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็แนวต้าน 80 บาทนะครับ ก็อยู่ที่บริเวณ 57-56 สตางค์
อืม
ถ้าทำแผนพรุ่งนี้ก็อยู่ที่ 56 สตางค์นะครับตรงนี้
ค่ะ
หรือว่าถ้าเข้าพรุ่งนี้ อยู่ที่
อืม
47 สตางค์แล้วถือข้ามสัปดาห์ได้ไหมก็
อืม
วางแผนได้เลยครับ ก็สัปดาห์หน้าก็อยู่ที่ 55 สตางค์ ไซส์ก็เยอะเช่นเดียวกันครับตรงนี้
ค่ะ
ใช่
อ่ะ
ก็สามารถถือ
ได้
run trend ได้
ถือด้านเพนได
ได้
้
ใช่ครับได้ง่ายๆเช่นเดียวกันครับ
ค่ะทั้งสองตัวเลย
ก็ จุด stop นะครับ
ชอบ
ก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ตัว InTouch ก็อยู่ที่
อืม
77 บาท ครับตรงนี้
ครับ โอเค อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีอะไร
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มแล้วครับเพียงแต่ว่าก็อย่างที่เน้นไปเสมอนะครับเวลาที่เรามาแนะนำเนี่ยบางตัวก็อาจจะ
อืม ค่ะ
effective gearing หรือว่าเซนค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ
จุด cut loss ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับในการวางแผนเทรด
เป็น อืม
ใช่
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะมาเจอกันเป็นประจำทีไรนะทุกวันพฤหัสจะมีหุ้นแบบนี้มาให้ตลอดเลยอ่ะ
ครับผม ครับ
<laughs> ก็ติดตามกันได้นะหรือว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยอาทิตย์หนึ่งเจอวันเดียวไม่สะใจตามไม่ทันเลยไปดูในเว็บไซต์ได้
ใช่ใช่ครับคุณหนุ่ย ครับ
ใช่ครับ
ได้เลยครับได้เลย
นี่เราขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วนะหรือว่าจะโทรไปสอบถามก็ได้นะที่ 026589915 เนี่ยโทรมาตอนนี้เอาไม่ใช่
ใช่ใช่ครับ <laughs>
หรือ add ไลน์ไปก็ได้นะครับเพิ่ม
แซวแซว อ๋อ
ครับ add ไลน์มา
เป็นที่ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะโอเคไปสอบถามได้เลยนะเว็บไซต์เราขึ้นให้แล้วนะคะได้เลยค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะทั้งคุณบอมและคุณเดียนะคะ
ครับขอบคุณคุณหนุ่ยเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะทั้งคุณบอมและคุณเดียนะคะที่มาให้ข้อมูลเนาะ